ลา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 เอ้าอัดคลิปไปตอนไหนนั่นน่ะ stop ก่อน เอ้ย อ่ะ เริ่มเลย อัดคลิป start อ่ะ อัดโดยเจ้าเดิมนะครับ สนใจเรียนบอกได้นะครับ นี่เรามีโปรโมชั่นหลักสูตร ขอโฆษณาตอนต้นหน่อยนะ นะครับ ก็มี ebay Amazon แล้วก็ Dropship นะครับ นะครับ ของแถม Dropship มูลค่ามหาศาลมากนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลย เช้านี้นะครับ ผมก็มาดูเรื่อยเปื่อยครับ แล้วก็เจอสินค้าแนวประเภทนี้ ก็เชื่อว่า ทำไมเราไม่มองกันล่ะนะ นะครับ แต่อันนี้เป็นแบบ อ่า เป็นแบบหนึ่งแกลลอนนะครับ แล้วก็มีหูหิ้วนะครับ แต่ประเด็นคือถ้าส่งจากเมืองไทยคงลำบากนะ ก็ต้องลองไปหาในเว็บ Dropship นะครับ ในเว็บของเราก็มีบริการให้อยู่นะครับ อืม นะครับ ก็ขายดีไม่ดี มันเป็นแบบบางคนอาจจะไม่คิดไง แค่ขวดโหลใช่ไหมนะไซส์หนึ่งแกลลอนนะครับ ชิ้นนี้ก็แค่เดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอง อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็เดือนละสองร้อยห้าสิบเก้าเอง แต่นี่มันขายถูกเก้าเหรียญ ไอ้บนขายสิบ สิบสี่จุดเก้าห้า สิบห้าเหรียญ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหม สินค้าใกล้ตัวที่เราไม่ได้คิดนะครับ ก็เป็นแค่ขวดโหลใส่ของนะครับ นี่แค่สองยี่ห้อนะ ถามว่ามันยังมียี่ห้ออื่นไหม มีนะครับ นะ เพราะฉะนั้นบางทีครับ การหาสินค้าอย่าคิดมากนะครับ นี่สินค้าตัวนี้ขายอยู่บน Amazon นะครับ แถมตัวนี้ดีอย่างหนึ่งด้วยนะ คนนี้แกขายคนเดียวด้วย โห ไม่มีใครเกาะเลยอะ แต่ขายอยู่คนเดียวไม่มีใครมายุ่งมาตัดราคาเลย นะครับ เป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่หาของอย่าคิดเยอะนะครับ เครื่องมือช่วยผมวันนี้ช่วยผมได้มากเลยก็คือ Jungle Scout นะครับ Jungle Scout มันจะทำให้เราทำงานบน Amazon ง่ายๆขึ้นนะครับ ผมเซตเป็น Kitchen Dining นะฮะ แล้วก็ให้มันหาสินค้าตัวที่ <coughs> ขายได้ สามสิบถึงสองพัน ชิ้น อะไรก็ได้ หามา Jungle Scout ก็จะหามา ทำให้เราก่อไอเดียว่า อ๋อ ไอตัวนี้มันขายดีนะ ไอตัวนี้มันขายดีนะ Dog Mom อ่า มันขายได้เดือนละกี่ชิ้น มันขายราคาเท่าไหร่ แล้วเราค่อยมาหาต้นทุนของมันนะครับ แต่ตัวตัวอย่างของเช้านี้คือ นี่เลย แกลลอนหนึ่งแกลลอนนะฮะ เป็นแก้วนะครับ แต่ว่าส่งจากเมืองไทยผมว่าเสี่ยงนะ แนะนำนะครับทำ drop นะฮะ สามารถเรามีบริการ warehouse ด้วยนะครับที่อเมริกานะครับ คุณสามารถสั่งโรงงาน drop นะฮะที่เรามีให้เนี่ย ส่งไปแพ็คแพ็คที่ warehouse ของเรานะฮะ แล้วก็นำสินค้าชิ้นนี้เข้าสู่ เอฟ บี เอ ก็ได้นะ ถ้าคุณทำ เอฟ บี เอ อยู่นะครับ หรือจะ drop จาก warehouse นะครับ ไปที่ลูกค้าเลยก็ได้ มี สอง แบบนะฮะนะ เราก็มีบริการด้วยนะครับ ที่ oatonline เรามีบริการเป็น warehouse อยู่ที่อเมริกาเลยนะครับ คุณสามารถสั่งของจากจีนนะฮะ ของจากจีน ของจากอเมริกาอะไรก็ได้นะ ไปแพ็คที่ warehouse เราจะแพ็คเข้า เอฟ บี เอ ให้คุณทันทีนะครับ โอเค เช้านี้ก็พอแค่นี้ก่อน ผมไปหาอะไรกินแล้วนะครับ ก็เป็นไอเดียให้เออมีหลายชิ้นเลยนะเนี่ย นี่อะไรมากพื้นฐาน basic โคตรๆอะฮะ สวัสดีครับ